ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
แม่หนูก็ลงแพ้คนอื่นอยู่นะ หนูก็ลงไปทันของอยู่นะ
ฉันไม่มีอะไรจะลงเลยเธอ
เออส่งไปในห้องแล้วเมื่อกี้เขียน
คนระวังนะ
คนดูเยอะไหมคะแม่แม่
หนูลงแพ้คนชื่อ อ๋อ ลงเร็วกว่าหนูมาก ฉันไม่มี
เขียนเป็น family
ฉันไม่มีอะไรจะลงเลย
ไปจุดมองด้วยกันอยู่ตอนนั้นอ่ะ
ถ่ายรูปค่ะ
ถ่ายเลยถ่ายเลยลูก
ถ่ายได้เลยค่ะได้เลย ลูกหอเธอพระเอก เออหนูเอา เดียวเลย
แม่ตัวดี
แม่ตัวดีคือเหอใช่ไหม
ใครถ่ายพระเอกไม่มีเชียร์ทุกคน พอมีอะไรหน่อยเอ้า
น้องเบสหันดีน้องเบสหันเฉยๆเนี่ยคนเนี้ยตัวหลังเลยอ่ะ
ไม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
คนเนี้ยตัวแบบแน่นมากข้อมูลเป็นกระตากเลยอ่ะ
ข้อมูลผิด
จะเปิดสำนักสำนักงานนักสืบหรือเปล่า
ใส่เครดิตกันด้วยนะคะ
น้องโอ๊ตจะตีพี่นะพี่ให้ขนมไปแล้ว
รับหนังสือ
อย่าไปท้าทายแม่เห็นแล้ว แม่อ้อยหนูบอกว่าไงอ่ะแม่อ้อยหลุดไหนเนี่ย
ไม่เอาอะไรไม่เอาอะไรเอาอะไรคะ
อันนี้ผัดพวกไก่
กำลังติดต่อพี่อินดี้มาเรามาพูด
โอ้
นี่
ย
ห้ามพูดไปอีกนะทุกคน
ไลฟ์ค่ะไลฟ์อยู่ค่ะ
ต่อติดต่อผ่านคุณแม่แล้ว คุณแม่ให้แล้ว
เย้
แม่บอกพาไปขึ้นเลย อันนี้นะ
นี่คุณแม่คุณแม่ร้องเพลงด้วยเลยดีไหมน้องเบส ชวนแม่ร้องเพลง
ไลน์มันเลย
อ่า
เห็นไลน์มาเยอะ
มีคนข่าวคนหนูเยอะ
ผ่านไปเถอะเธอไม่เป็นไรหรอก โอ้บังเต็มเลย ไลฟ์เดี๋ยวดิ น้องเบสเอาน้ำอะไรโกโก้ไหม โกโก้เย็น โกโก้เย็นช็อกโกแลตเย็นไปสั่งให้น้องหน่อยเอาก่อนเลยเอาน้ำเปล่าขึ้นมาขวดหนึ่งให้น้องลูก สั่งแล้วสั่งแล้วให้แม่ปุ๊กไปสั่งแล้วเอาน้ำให้น้องเปิดเลยเปิดใส่หลอดเลยค่ะ ถุงขยะอยู่นู่น
ไม่จะถูกเองนะไม่ถูก
ไม่ตอบ เฮ้ยเป็นใน เฟซบุ๊กอะเขาเป็นตัว
โกโก้รอแป๊บนึงค่ะ มาแล้ว จะขอดูพระเอกการไลฟ์บ้านเบสแต่ขอดูพระเอก จ้า บ๊ายบายขอสวัสดีบ้านเบสหน่อยครับ ค่ะทานอะไรยังครับ
อ้าวมีใครมาบอกยัง
สั่งข้าวหรือยังอ่ะ
ทานครับ
โอเค อ๋อ
เพราะใส่เสื้อสีชมพูพอดี
อ่า
ไม่ค่ะ
ถอดเสื้อไหม ใช่ ทุกคนอยากมาไงแต่แม่จำกัดแค่ยี่สิบ
บอกไม่บอก ได้มาเยอะ
อ่า เขาจำกัดแค่นี้ไงคนจะไอ้นี่
บ้าอยากได้มุมขาว
หนูสั่งยำอะไรยัง ไม่เอา เดี๋ยวหนูจะกินเคฟใช่ไหม บอล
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 บอลเบาได้เบา วิแต่บอลลังดีตั้งแต่เข้ามาแล้ว โสดด้วยพอดีเลย โอ๊ยอายุไม่เกี่ยงแม่บอลไม่เกี่ยงอายุเขาไม่ถึง
เงียบเลยนะ ใครโสดยกมือ
พี่ปิงมายืนพี่ปิงมายืนตรงข้างหลังน้องหน่อยคู่หน่อย
เออนี่ไงตรงนี้แหละ
อ่ะเบสเบสเบส แคปค่ะแคปแคปค่ะแคปแคปค่ะ
อะไรกันเนี่ยเบาได้เบา
ครับ เรือพระเอก อ่าเรือพระเอกเราขึ้นได้หมดเลย อ่า
ในห้องว่าไงป่ะ
ตอนนี้หนู
เสียงเหรอใส่เสียงให้หน่อยสิ
จมน้ำอยู่จมน้ำ
ใครเนี่ย
ว่ายน้ำไม่เป็น ว่ายน้ำไม่เป็นด้วยอ่ะ
ช่วยใส่เสียงให้หน่อย เอาเสียงพระเอก
บอกนะเราขึ้นแต่เรือพระเอก
จริงหรือเปล่า
จริง
จริงหันมามอง
คุณแทนไทยอ่ะ นานจัดแล้วอ่ะ
อะไรนะ
คุณแทนไทยเสร็จจากออนปีหน้า
เออแล้วคุณเท้าช้างนานมากอ่ะ ปิดกล้องเมื่อไหร่อะคะ โอ้โหสุดยอดโอ้โห ผัดงองแงจะเป็นผัดไทยกับผัดซีอิ๊วเครื่องผสมกันนะคะ ใช่แล้วแล้วอันนี้ผัดคั่วไก่ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อ่ะ เหมือนผัดซีอิ๊วแต่ใส่ ไม่ใส่ซีอิ๊วดำ เอายำอะไรปะ
ที่ใครเนี่ย
เอาอะไรไหมยำอ่ะ เอายำไหม
หายไปน้ำตกไป
ไม่แล้วนี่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 
มันหิวมากเลยอ่ะทุกคน
แล้วหนูจะเอาอะไรอีกอ่ะ ยำก็มีส้มตำก็มี เอาเอาเอาเมนูส้มตำมาให้น้องดูหน่อยลาบหมูก็มี อยู่ข้างหน้า
นี่แม่ค้าตัวน้อยน้องเบส
แม่ค้ามาขายแล้ว
สั่งกับน้องได้เลย มีหอยดองมีกุ้งสดนะลูก
ต้องไปบอกเขาว่าให้น้องเบสก่อนรัดคิวได้
ก็ลงแล้วคนได้แต่ลูก
แม่แจนขิงขิงมากค่ะแม่แจน
มาขิง
ขิงมากเลย หนูจะเป็นเด็กดีค่ะแม่แจน
โดนตีคนแรกในด้อม
ฟาดเลยแม่
หยุมหัวคนแรกเลยเนี่ย
ฟาดหนักเลยแม่
ฟังเพลินเลยผมพระเอกจะมาอีกรอบ ล่มเชียว
ดูดูเคลียร์บนโต๊ะไหนเอา
ยังไม่เคยแกะ
บอลดูดูเคลียร์บนโต๊ะอันไหนเอาทิ้งได้ไปเดี๋ยวได้ เอาเอาเอาแม่เอาเก้าอี้เอาเก้าอี้เอาเก้าอี้แม่แม่แจนลูก อ๋อนั่งไหมคะ
หันทางนู้นหันทางนู้นเอออย่างนั้นแหละ อันเนี้ยอันเนี้ยไม่หนีบตุ๊ดจะหนีบตุ๊ดอื่น จะไม่หนีบตุ๊ด กินเลยนะลูกมีไม่หมดแม่นะแบ่งกันคนละครึ่ง ไล่เราไป
จ้าไปเถอะ
ยังไม่ได้ตัดอะไรเลย แต่มามันยังว่างไม่ได้
คนนี้เรียบร้อยสุด เรียบร้อยสุด
หนูไปถามสามรอบแล้วเนี่ย แม่กุ้งก็ต้องมาจากชลบุรี
ใช่ค่ะมากับพี่บอล
พัทยา
พัทยา
พี่น้ำอยู่ไหน
ไปพัทยาอยู่
จ้า เมื่อไหร่
คะ
เจอกันหน่อยไหม
ไปกับใคร
อ๋องั้นหนูไปกับเพื่อนเธอ
แล้วน้องว่าไปกับหนุ่มที่ไหนคะ
คนที่ไปเดทถือใช่ไหมที่ไปเดทสุกี้ชาบู
ว่าไป
เดโอ้ลง story ด้วย
น้องโอว่าจะแสบ
เขาไปส่องกัน
ผู้ชายเหรอ
เขาไปส่องผู้ชาย
อ่ะ
อืม
เห็นไหม
ไม่
อยู่เป็นโสดเพื่อนน้องเบส
นางก็แท็กผู้ชาย
เออ
เขาก็ไปส่องผู้ชายไง
เออ
ลงว่าเด็ก
เออ
ไปกับมึงได้ผู้ชาย
อืม
น่ะเห็นไหม
ถ้าเขาไม่มีใจเขาไม่พิมพ์หรอก ทำงานนี่ดีนะ
เดี๋ยวออกแล้วผู้ชายเลี้ยง
คนช็อต feel อะ
โอ้
ไม่ค่อยแก้แฟนนี่แบบว่า
กล่องใหญ่กล่องนี้
อาจารย์ทำ
ไม่ค่อยเลย
ได้
ดูหน้าลูกด้วยดูหน้าลูกด้วย
ขิงมีขิงแหมเดินที่จริงเดินไปเฉยๆไม่มีอะไรหรอกนะ
นี่หนูหนูเงียบมากเลยนะเรื่อง
ได้เอาเลย
ไม่แต่ได้ยืนเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็ได้
ผู้ชายอ่ะ
พี่หนึ่งใจยาเหรอ
แล้วเขาก็เลยเดินไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลูกแม่ขอมีม ให้ความร่วมมือ
จริงเหรอ
เขาเขาดีเขานี่เขา friendly เขา friendly
ได้หมดเลย
เขาอายุเยอะแล้วไง
ครับ
ต้องคอยยิ้มอะไรต้องมีอะไรแน่เลยแล้วถ่ายกับใครมาเดี๋ยวจะไปรอกดไลค์นะ อุ้ยหนูยังไม่ถ่ายกับ
อย่าลืม ลงไปเถอะใส่เครดิตได้เพราะเขาเปิดได้แล้วพระเอกอะแต่ใส่เครดิตโตโตๆด้วย
บอลเมื่อกี้ได้ค่ะเบสคำสิง
ถ้าไม่ใส่เครดิตบ้านเธอก็ใส่เครดิตเธอนั่นแหละ
ยังไม่ลงค่อยลง
เออ
เออแต่จริงลงทีเดียวมันจะต่อนี่หว่า
ไม่ได้ตัดมันไม่เห็นค่ะ
เชื่อไหมว่าไปซูมครึ่งหัว ที่เบสถ่ายมาเห็นครึ่งคนก็บอกอะคนนั้นให้ยกกระดาษลง
ไม่มีใครทาย
พักค่ะพักหนูไม่ลงกับใคร
ค่ะ
ค่ะแปลว่าไม่เชื่อหรอ
ค่ะดีค่ะดีค่ะ
ไม่ลงแล้ว
ลงแค่ใน YouTube ดูตาม YouTube โมเมนต์
ไม่เห็นแล้วใช่ปะ ตรงนี้ก็ไม่เท่าไหร่
เป็นพูดปรากฏวาเลนไทน์ให้ดอกไม้ให้ไม่ใช่หรอ
ก็นี่ไงเดี๋ยวแม่แม่จะให้ไง
อยากได้อะไรอะวาเลนไทน์
บอกจะเอาดอกไม้แต่บินไปเกาหลี
อ่า
ไม่ได้ไปหรอกกุมภา เขามีสงครามอยู่ตอนนี้
พฤษภาก็ไม่ได้นะพฤษภาต้องล็อกวันให้ก่อนนะต้องมีดก่อนนะ
มิดอันนั้นไหม
เอาอันนี้ไม่เอาแล้วเนาะ อันไหนไม่เอาแล้วเดี๋ยวจะได้เคลียร์
มันหมดแล้ว
อ่ะเคลียร์
เต็มอยู่
เขาไม่กินผักนะเอาเคลียร์ เอ้าโอ้ใช่ ปุ๊กตามของแม่อ้อยหน่อยดีที่สั่งไปแต่แรกอ่ะ
ไม่ต้องหาลูก
ปิด
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ